ปฏิบัติการโจมตีกรุงปารีสฝรั่งเศสของกลุ่ม ไอ เอส นะคะ มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากแวดวงความมั่นคงทั่วโลกว่าน่าจะมีชาวยุโรปเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม ไอ เอส ไม่น้อยกว่า สามหมื่นห้าพัน คนค่ะ น่าสนใจนะคะว่าในจำนวนนี้มีกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วยค่ะ ดิฉันจะคุยกับคุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาด้านการพัฒนาสมอง อะไรทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ชาวยุโรปเนี่ยนะคะ เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม ไอ เอส คะ
อืมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหลายคนอาจไม่ทราบว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่ได้รับการเกณฑ์นะครับหรือว่าดึงเข้าไปเป็นพวก
ค่ะ
ไอ เอส มากที่สุดเนี่ยเขาพบว่าคือกลุ่มเยาวชนและกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่อะไรนะครับถามว่าทำไมมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนยุโรปแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของคนศาสนาใดศาสนาหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนนะครับ
อืม
มนุษย์เนี่ยครับถูกสร้างมาให้ในช่วงเวลาวัยรุ่นและช่วงเวลาที่เป็นเยาวชนเนี่ย
ค่ะ
ค้นหาสองอย่างนะครับที่สำคัญมากๆคือหนึ่งการผจญภัยและสองเนี่ยคือกลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพวกได้นะครับพวกของฉันนะครับ
ค่ะ
sense of belonging หรือว่าความรู้สึกว่าฉันได้เป็นพวกเขาหรือฉันได้เป็นพวกเดียวกับกลุ่มนี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่าเขาเนี่ยชีวิตมีความหมายนะครับวัยรุ่นเนี่ยจะค้นหาการผจญภัยและความหมายตลอดเวลาแต่ข้อเสียก็มีครับทำให้เราเห็นอย่างองค์กร
อืม
ISIS ผมขออนุญาตเรียกว่า
ค่ะ
ISIS นะฮะทุกวันนี้เนี่ยดึงนะครับความจุดทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของวัยรุ่นเหล่านี้มาเป็นตัวเกณฑ์เขาเข้ามานะครับถามว่าเขาทำอย่างไร
ค่ะ อืม
เขาให้ความหมายกับวัยรุ่นคนนี้ครับวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับทุกกลุ่มทั่วโลกแหละแต่โดยเฉพาะกลุ่มนี้เขาบอกว่าถ้าเข้ามาอยู่กับเขาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือชีวิตคุณเนี่ยที่กำลังล่องลอยไม่มีความหมายไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยมันจะได้มีการมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของเราแล้วกลุ่มของเราเนี่ยนะจะทำให้เห็นเลยว่าชีวิตมีความหมายชีวิตต้องขึ้นอยู่กับนู่นนี่นู่นนี่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากลุ่มศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ยไม่ดีนะครับมันเป็นแค่จุดอ่อนของวัยรุ่นทุกคนนะครับที่ว่าพอมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ผุดขึ้นมาให้เขาสามารถที่จะยึดเกาะเป็นความหมายของชีวิตได้เนี่ย
ค่ะ อืม
คุณแจนเขาจะทำทันทีเลยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่กลุ่มหรือไม่ใช่คนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของยาเสพติด เห็นไหมครับว่าจากสถิติแล้วเนี่ยกลุ่มที่ติดยาเสพติดได้ง่ายที่สุดแอลกอฮอล์การพนันทุกอย่างเลยนะครับคือกลุ่มวัยรุ่นเช่นเดียวกันการที่เขาสมมติวัยรุ่นเนี่ยสูบบุหรี่นะครับมันก็แปลว่ากลุ่มเพื่อนมักจะยอมรับว่าโอ้โหเนี่ยเก่งอะไรเนี่ยเราอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับกลุ่มกินเหล้าก็เอาไปกินเหล้ากันไหมอะไรเงี้ยตบไหล่กันกอดคอกันเงี้ยครับแล้วก็ชื่นชมกันโอ้โหนี่คอแข็งกินเก่งอันนี้สูบบุหรี่วันละยี่สิบมวนเชียวนะสมมตินะฮะอันนี้ก็ยิ่งรู้สึกโหชีวิตมีความหมายเพื่อนยอมรับก็เลยไปทำสิ่งแย่ๆโดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่านั่นน่ะเป็นแค่
ค่ะ ค่ะ
กลไกทางสมองที่อยากต้องการการยอมรับ
แปลว่ากลุ่ม ไอ เอส เนี่ยรู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถดึงกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาได้
คนเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนจิตวิทยาเขาแค่รู้ว่าอะไรที่จะดึงกลุ่มวัยรุ่นเข้าได้แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งตอบโจทย์ยิ่งกว่าครับคุณแจนคือเรื่องของการผจญภัย
ค่ะ
คือวัยรุ่นทุกคนแล้วก็เยาวชนแทบจะทุกคนเนี่ยนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องการการผจญภัยอยู่แล้วลึกๆนะครับแม้แต่ผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายจะมีมากกว่านะครับเขาถึงเกณฑ์ผู้ชายได้มากกว่าอาพอเขาบอกว่าเนี่ยนะถ้ามาอยู่กลุ่มเรานะจะได้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจะได้ยิงปืนเนี่ยโหวัยรุ่นครับด้วยความที่ถูกสร้างมาให้รักการผจญภัยอยู่แล้วและมนุษย์ทุกคนนะนะฮะลึกๆจริงๆเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์แห่งความรุนแรงอยู่เล็กๆอยู่แล้วนะครับดูง่ายๆครับไม่ต้องดูกลุ่ม
อืม
ISIS ทำไม ที่ยิงปืน บี บี กันสมมุตินะฮะหรือว่าที่ขับรถแข่งไม่ว่าจะเป็นโกคาร์ทหรือเจ็ตสกีหรืออะไรที่มันผาดโผนแม้แต่ผมเองยังชอบไปเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
และเกมเห็นไหมฮะว่าทำไมเกมสงครามเกมยิงกันเนี่ยถึงได้ขายดีมากๆเลยเพราะนี่ครับคือมันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นผู้ชายทุกคนเนี่ยมันมีอยู่แล้วลึกๆแต่ทำไม ISIS ถึงได้ มีความแข็งแกร่งในการรวบรวมพลมากเขารู้ตรงนี้ไง
ค่ะ
แล้วเขาบอกกลุ่มวัยรุ่นนี้เลยว่าถ้ามากับเขาเนี่ยนะไม่ต้องไปเล่นเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะฮะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันกำลังให้ความหมายว่าไม่ต้องไปเล่นนะเกมพวกนี้เจตสกงเจตสกีอะไรนี่เลยปืนจริงเลยมีดจริงเลยผจญภัยจริงเลยสู้จริงเลยพอมีความท้าทายแบบนี้เนี่ยโหสมองเขาเนี่ยจะมีการหลั่งสารโดพามีนหรือสารแห่งรางวัลเนี่ยแบบเหมือนเขื่อนแตกเลยคุณแจนแบบปึ้มบอกโหแบบนี่แหละคือรางวัลชีวิตของเราสิ่งที่ทำให้เรามีความหมายได้รู้สึกว่าเกิดมาแล้วได้ทำเพื่ออะไรบางอย่างจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรบางอย่างนี่แหละที่เราได้ทำเพื่อมันนี่แหละถือว่าเราเกิดมาคุ้มค่าละ ป่ะทำมันอ่ะอย่างนี้เลย
ค่ะ ความเป็น Gen Y ที่ถูกมองว่ามีความเป็นตัวของตัวเองต้องการแสดงออกตรงนี้เกี่ยวข้องไหมคะ
ผมอยากจะบอกว่ามันมีส่วนแต่มันน้อยมากผมอบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นเจนไหนนะครับก็มีความรักการผจญภัยทั้งนั้นไม่เชื่อถ้าเกิดเราเป็นเจนที่แก่ๆแล้วสมมตินะฮะหรือว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบหกสิบ อายุแล้วลองนึกไปตอนเราวัยรุ่นเราก็รักการผจญภัยเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของบางกลุ่มเหมือนกันของแก๊งของก๊วนของเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเจนอาจจะมีส่วนเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคของโซเชียลมีเดีย ISIS เขาเก่งตรงนี้มากเขาจับว่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียเขาเลยรู้ว่าว่าวิธีการ propaganda ใช่ครับ
ค่ะ เขาใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากในการ propaganda นะคะ
เยอะมากคุณแจนแบบตลอดเลยอัดวิดีโอลง
ค่ะ
Twitter Facebook
ค่ะ
อ่า Stumble upon อะไรนะครับ
เวลาไปปฏิบัติการอะไรเราก็จะเห็นว่าเขาสื่อสารในช่องทางนี้ว่าภารกิจสำเร็จแล้วเป็นแบบนี้แบบนั้น
ถูกต้องครับ
นี่มีส่วนเลย
ถูกต้องซึ่งโหมันมีเรื่องลงลึกอีกเยอะเรื่องว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรสมมติผมหยิบปากกามาแท่งหนึ่งขออนุญาตนะครับคุณแจนสมมติผมหยิบมาอย่างเงี้ยผมถามว่าปากกาแท่งนี้มันดีหรือเลวมันมันมันดีสิครับเพราะว่ามันเขียนหนังสือได้นะฮะมันเอาไปทำอะไรได้แต่ถามว่ามันจะเลวได้ไหมมันก็เลวได้เนี่ยผมเอาไปทิ่มตาคนเงี้ยตาก็บอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงใหญ่ว่าโซเชียลมีเดียก็เหมือนกันนะครับใช้ไปในทางที่ดีก็ได้ในทางที่ไม่ดีก็ได้นี่คือจุดอ่อนของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Gen Y โซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย Gen Y ขอบคุณครับจะถูกอ่า influence หรือว่าโดนอิทธิพลมันง่ายมากแต่สรุปให้ว่ามันไม่ใช่แค่ Gen Y ที่จะมี ความ น่าจะเป็นที่จะถูกชักจูงโดยสิ่งเหล่านี้วัยรุ่นทุกเจนวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยต้องการสองสิ่งนี้เสมอคือลึกๆแล้วการผจญภัยและการได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะนี่คือการอ่านใจของคนรุ่นใหม่ในกลุ่มประเทศทางแถบยุโรปว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม ไอ เอส นะคะวันนี้ขอบคุณคุณเขาค่ะ